เออแล้วก็อ้อยสองมัด มามาเด้อมากินก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดของให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะ ถุงด้วยถุงด้วยถุงถุงก็ไม่มี นี่นะคะคุณแม่ป้อนหน้าร้านได้หนุนเป็นสองเลย
ครับ สองมัดแตงโมสองถุง
แป๊บหนึ่งนะกำลังจัดออเดอร์ให้นะคะ
ให้ให้ลงไปลงไปเลย
ใครมาใหม่มีบัวงาม มีบัวงามกับอะไรสีเกตชื่อสีเกตอ่ะ ใช่ค่ะจดแล้ว อันนั้นพายสีเกตนะตื่นเต้นช้างมาใหม่จัดออเดอร์ให้เขาแป๊บหนึ่ง ข้าวมาแล้วเด้อข้าวมาแล้ว เดี๋ยวสีเกตชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ โอ้แบบพายสยามว่าคุณชื่อหน่อยพายสีเกตอาจารย์ไม่คุ้นชื่อเลยพลายสยามพลายสยามนะคะคุณแม่เดี๋ยวจัดผลจัดอันนี้ให้เขาก่อนนะคะข้าวของเขา สูงอยู่ไหนเนาะยังพายมาเร็วๆ
กำลังเดินทาง
แม่วีนะคะเมตตาค่ะนะคะแม่วีนะคะของเรา ให้นะคะพลายสยามกับบัวงามนะคะ
เอาวันนี้เลยแล้ว
มาค่ะท่านไหนจะป้อนสองเชือกนะคะก็อยู่บ้านศาลานะแม่ ก็อยู่บ้านศาลา ก็อยู่บ้านศาลานะคะมานะคะมาเอาข้าวมารอข้าว ของเออน้ำได้แล้วของว่าเออมาใกล้ๆกันหน่อยเออนะคะมาสองหนุ่ม เมตตาสองเชือกได้เลย
ไม่ไปเรื่องงานที่ผมครับผม จันทร์มา อะไรล่ะ
แท็กเปี้ย
ไอ้ตัว เออทำไงงานดี
มาใหม่คนละเชือกนะคะกล้วยหนึ่งนะคะกล้วยไปแล้ว <laughs> เหลืออ้อยสองมัดเอาอ้อยให้หน่อยสองมัดตาใหญ่โยนไปให้สองเชือกโน้นนะคะ ใช่นะคะ กล้วยกล้วยกล้วยเบิกไปล่วงหน้าแล้วแม่เอานั้นเลย กล้วยเบิกไปแล้วนะคะล่วงหน้าสองถุงนะคะอ้อยสองมัด บัวงามกับช้างตะลุนใช่บัวงามรู้นะคะ ปู่อ้วนมากเลยใช่ค่ะคุณแม่ พระเอาเถ สองร้อยเอาอะไร กล้วยกับแตงโมเนาะกล้วยมันไม่สุกแล้วกล้วยมันเหลืองๆเอา
จ้าขอให้โชคดีนะครับ
ยินยินย้ายให้กินให้ยายส้มส้มตอนมองยายแสงเดือนเด้อ
ครับครับ อ่า
ช้างเชือก
อ่าขอบคุณคุณแม่นะคุณแม่วะ
ช้างเชือกไหนกลับนะคะ บัวงาม บัวงามกับอะไรนะเมื่อกี้กับพาย
ครับ
พายพายสยามอะแม่
อยู่หน้าบ้านตอนหนูเอาไปลง
ครับครับ
เจอใช่ไหมคะ
เจอเจอครับเจอครับ ครับ เจอครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนะคะแม่ปอตอบไม่ทันแป๊บหนึ่ง
ดีใจบุญเรือเรื่องรังจู้
อ่ะฝากคุณแม่เองว่ะน่ะฝากคุณแม่เจเจมาเขาอยู่นั่น ที่บุญเหลือกระโดโดอนาทายเนอะ แอะ บุญเหลือกับใครบุญเหลือกระโดโด บุญบุญเหลือกับโดโดใช่ไหมฝากคุณแม่เขาเลย โดโดนั่งได้หรอ
แม่ทั้งหมดของแม่เจเจเท่าไหร่
ฮะ
ของแม่เจเจเท่าไหร่
ก็ผลไม้ตอนแรกหนึ่งพันใช่ไหมบ้านนี้แล้วก็ป้อนเชือกห้าร้อยเนาะ
สองพันคะแนน
แม่ฝั่งนู้นด้วยเด้อฝากด้วย <laughs> แม่จ๋าฝากอีกสี่เชือกกำลังมา
สองพันคะแนนค่ะ เชือก
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ สี่เชือกกำลังมาควันควันมีตั้งผล
สองพันคะแนนค่ะแม่เจเจ
ตา
น่ะได้ที่ข้างหน้าข้างปุ๊บเลย
ฮะ
แม่จ๋าฝากยายสมใจด้วยค่ะ
ไปฝากคุณแม่เจเจอยู่ช่องนู้นไปเร็วไปฝากคุณแม่เจเจ
คุณยายสมใจก็มานะคะ
โดเรมอนก็มาหนุนไปฝากคุณแม่เจเจอยู่ช่องนู้นนี่คุณยายกันเรา
ฝาก
เอาไปฝากคุณแม่เจเจก่อนเร็วเอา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 
นะคะคุณแม่คะผลไม้ก็ได้คุณแม่
เอาฝากคุณแม่เจเจมาเร็ว
ควานมาเยอะแต่อยู่หลังบ้าน
ตามมาเยอะมาช่วยกัน
อยู่ข้างๆเนาะ
อ่า
ไปอยู่ข้างๆ
อ่าไปฝากคุณแม่เขา ช่างเชื่อเออ วันนี้มีข้าวนะคะหมูทอดจากคุณแม่แม่ทราย
แม่ควานมาอยู่หลังบ้านช่วยงาน
ร้อย
มีข้าว
โดเรมอนตกมัน
ครับครับผม
มาเต็มเลย
ฮะ
เต็มค่ะเพราะว่าอยู่ข้างหลังบ้านจะแม่ช่วย
มีแล้ว
แยกด้วย
ค่ะเดี๋ยวกำลังบอกนะคะคุณแม่ กำลังบอกให้น้องครีมไปส่ง
ด้วยนะคะทุกท่านทุกคนค่ะอบอุ่นมาก แม่เจเจบอกว่าโอเคจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้อยู่นี่อยู่นี่หลายเชือกเลยค่ะคุณแม่นะคะ
กำลังทยอยมา
เพราะว่ายาไม่ค่อยมี
ยาไม่ค่อยมีนะคะอยู่นี่กันหลายเชือก
พูดอยู่หลังบ้านจะแม่
แม่เจเจบอกว่าให้สมใจห้าร้อยค่ะ
เย้อ่ะไปอ้อนเอาคุณแม่เจเจอยู่นั่นท้องสุกกินน้ำอยู่นะแม่เมียวจับแบบน้ำแม่
ด้วยนะคะ
เอาข้าวโพดครับเอาข้าวเอาข้าว ควานมีทั้งหมดนะคะ น่าจะยี่สิบกว่าแล้วยังไม่นับ เพราะว่าทุกวันก็ยี่สิบกว่านะคะ
อืม
โอ้ยแบตจะหมดอะทำยังไงเนี่ยแบตเปอร์เซ็นต์เดียว แบตเปอร์เซ็นต์เดียวแม่ทำไมวันนี้ชาร์จไม่ข้าวแจกบ้านละชุดโอเคค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่เกรซนะคะข้าวไม่พอเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่ บ้านไหนไม่ได้ข้าวเอาก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าข้าวเหลือไม่เยอะแล้ว
เราเรียกเราเรียกแจกที่
เดี๋ยวพอจัดให้นะคะแซนดี้แต้งหนึ่งถุงจ้า
ใส่ไป
แซนดี้แต้งหนึ่งถุงนะคะขอบพระคุณค่ะ อ่าคุณแม่ผาออนคุณแม่ไอริส ขอบพระคุณนะคะแม่
ให้ต่อสู้กว้างให้ขึ้น เนี่ยตรงนี้
แสนดีบัง อีกเชื่อใครอ่ะอ๋อ มีเพิ่มทรัพย์นะคะเพิ่มทรัพย์ มีเพิ่มทรัพย์มีบุญเหลือ แม่มิวจ๋าจะให้เด็กๆนะคะไปส่งนะแม่ เอ็นดูนะคะช้างช้างมาเดี๋ยวนับก่อนมีกี่บ้าน เพิ่มทรัพย์มาค่ะคุณแม่หน่อยเพิ่มทรัพย์นานๆมาทีนะคะเพิ่มทรัพย์โอ้ยแบตเปล่าๆแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยวันนี้เป็นไรไม่รู้น้ำหวานไม่ลืมจ้ะแม่ เดี๋ยวมอบนะคะของน้ำหวาน ยายสมใจห้าร้อยคุณแม่เจเจ
เรียกเรืออะไรเรียกเรือที่โบ
พอมากับแม่ตัวเล็กเลยนะคะ
ที่เห็นไม่ที่ที่
อ่ะข้าวมาแล้วปองมาช่วยจัดก่อน ออเดอร์บ้านมากไหมบ้านบ้านส้มเขียวห้าชุด อ่ะสามชุดคุณแม่ทราย power bank ก็มีแต่มันชาร์จไม่เข้านะขนาดชาร์จในในปลั๊กนี่มันยังไม่เข้า
เออด้วยเจ็ด
เป็นที่โทรศัพท์แล้วแหละ
เออ
จัดทั้งหมดแปดชุดที่เหลือกี่ชุดนับแล้วก็แจกทุกคนน้ำเครื่องดื่มของหวาน อันไหนไม่พอก็เอาเป็น
แต่ปีสามปีที่
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เออ แต่เตรียมเยอะเลย
ใช่ใช่ ไม่เอาไม่เอา
เออจะ นี่ระบบเติม เออ โอ้หายว่าว่ามีคนค่อย งานนี้มาเลย
เดี๋ยวช้อยแจกแป๊บนึงมังนับปืนมานานนี่หนอ
เราเราจานนี้วันนึงมาตัด
น้องจ่าเลยได้น้องจ่าเลย
เหลือมันห้าสิบมันเอาไอ้ไอ้ที่เดิมมัน
น้ำด้วยใช่ไหมแม่
ไหน
ใช่
เราจะลืมเราไหน
ป้องได้ชิมแล้วบอกที่ว่า
น้อยเรา
เออกี่เดินเลยได้
อาถึงเย็นนี้นะหกสิบ